แล้วอย่างไอตัวน้ำที่ว่าใช้หล่อเย็นใช้น้ำธรรมดาเข้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้ำหล่อเย็น
แล้ว แล้วอย่างไอ
คือท่อสองท่อนี้ก็คือขาเข้า
อืม
กับขาออกคือมันเข้ามาปุ๊บมันผ่านออกไปเลย
ลองเคลียร์ดิงานครับ
แล้วไอพวกเศษตะไอพวกคราบตะกันอะไรพวกเนี้ยเวลามันจะไปตกที่ไหน
คราบตะกันเนี่ยมันไม่ควรมีที่มันมีคราบตะกันในคอลัมน์ที่หนึ่ง ในหม้อต้มที่หนึ่งเพราะว่า เครื่องกรองมันหมดอายุแล้ว
อ๋อ
ถ้าเครื่องกรองมันใช้ได้เนี่ยมันจะไม่มีตะกัน เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าเราเห็นตะกันเนี่ย
อันส้ม
หนึ่ง เราจะต้องทำการเปลี่ยนไส้กรองทั้งหมดเลยหรือเปลี่ยนเครื่องกรองไปเลย แล้วก็จะเปลี่ยนเรซินที่อยู่ในถังนั้นเนี่ยถังเนี้ย เรซินตัวนี้ต้องเปลี่ยนออกหมดเลย ถ้าเราเปลี่ยนแล้ว เราต้มเนี่ยมันจะไม่มีตะกัน เห็นนะครับ
ๆโอเคครับ
เรามาพูดถึงวงจรไฟฟ้าต่อ วงจรไฟฟ้าเนี่ย
มีแจผมไหม แบกไว้
หลักการทำงานมันก็ไม่มีอะไรนอกจากการจ่ายให้ ฮีตเตอร์ทำงานนี่สายฮีตเตอร์ฮีตเตอร์จะมี4ฮีตเตอร์คือ หม้อต้มละ2ฮีตเตอร์นะครับ ผ่านไอ้ magnetic relay ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ รีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์สั่งงานให้ magnetic ทำงานอีกทีนึง มันไม่ IC พวกนี้ มันไม่สามารถสั่งโดยตรงมาหาตัวนี้ได้เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันใช้220มาเลี้ยงคอยแม่เหล็กเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันไม่มีไฟ220มา
ครับ
มันจำเป็นต้องมีรีเลย์ตัวเล็กๆมาสั่งมันอีกทีหนึ่งเพราะไอ้ไดตัวเนี้ยไดตัวนี้เป็นตัวขับโหลดนะ IC พวกเนี้ยเนี่ย เป็นตัวขับโหลด ขับโหลดไปไหนขับโหลดก็คือขับตัวนี้ขับ IC ไอ้ขับไอ้
รีเลย์รีเลย์
รีเลย์ตัวเล็กๆเนี่ย พอ เซนเซอร์มัน ไอเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยเซนเซอร์น้ำต่างๆเนี่ย ส่งผ่านเข้ามาเนี่ยตัวนี้จะทำหน้าที่ สั่งมันว่าเฮ้ยรับรู้แล้วว่า น้ำตรงนี้เต็มจริงๆมันไม่รู้หรอกว่าน้ำคืออะไรไม่รู้หรอกน้ำเต็มมันขึ้นอยู่กับการตั้งความสูงของไอตัวเซนเซอร์ตัวนั้น พอเซนเซอร์มัน มีค่าความต้านทานปุ๊บ IC ตัวนี้รับรู้แล้วว่าจุดตรงนั้นนะที่มันตั้งไว้นะมีค่าความต้านทานนี้ปุ๊บมันก็สั่ง เมื่อกี้พี่บอกว่ามันสั่งอะไรก่อนคือมันสั่ง ให้ฮีตเตอร์ตัวนู้นทำงานแล้วก็มาดูว่าฮีตเตอร์ตัวนู้นเนี่ยสายมันมาตรงไหนมาเอาว่าฮีตเตอร์ตัวนู้นคือสายตัวนี้
ไอ
ตัวแรกคือสายตัวนี้เพราะฉะนั้นมันต้องสั่งให้ตัวนี้ทำงานก่อน สั่งทำงานก่อนมันสั่งมา จริงๆอ่ะมันเอาไฟเนี่ยไฟที่มันเข้ามาเนี่ยครับไฟเส้นเนี้ย มันเอาเข้ามานี้ปุ๊บมันผ่าน ไอ้ terminal นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยเพียงแค่เอามาจ้ำสายไฟเข้ามาเท่านั้นเอง ไฟฟ้าเนี่ย ไฟฟ้ากำลังที่เอามาเลี้ยงฮีเตอร์เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับบอร์ดนะ มันผ่านมานี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เลี้ยงตรง magnetic เนาะ
เลี้ยงตรงที่
magnetic
magnetic นี่เลย magnetic นี่ก็ผ่านไปหาฮีเตอร์เลย ส่วนไอ้หม้อแปลงตัวนี้เป็นหม้อแปลง toroid ที่เอามาเลี้ยง บอร์ดชุดนี้ให้มันทำงานเท่านั้นเองนะครับ
แล้วอย่างบอร์ดชุดนี้ จ่ายไฟ output เท่าไหร่มาครับ
DC หรือว่า AC
แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับหม้อแปลงมันเขียนไว้เท่าไหร่
หม้อแปลง
บวก 10โวลต์เนี่ย มันเขียนไว้ มี12โวลต์อะไรเนี่ยมี30โวลต์อะไรเงี้ยมันมีเขียนไว้นะครับเราก็มาดูเราก็ไล่เอาค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
บวก5โวลต์บวก12โวลต์
แล้วมันก็จะมี IC ตัวเนี้ย IC 2ตัว3ตัวที่เกาะ heatsink เนี่ย IC พวกนี้มันจะเป็น IC regulate มัน regulate เท่าไหร่บ้างมันก็จะบอกอยู่ตามโค้ดเนี่ยครับอย่างสมมุติว่า L7812 หมายความว่าไอ้ตัวนี้เป็น IC regulate 12 โวลต์ มันจะเข้ามาเนี่ยไม่เกิน30 โวลต์สมมติมันเข้ามา30 โวลต์ไม่เกินแต่ถ้า โวลต์ขาเข้ามากเกินไปเนี่ย IC ตัวนี้จะร้อน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ควร เกิน30 โวลต์หรอก แล้วมันก็จะปล่อยออกที่12 โวลต์ หลักการของมันประมาณนั้นส่วน IC ตัวเนี้ย เป็น regulate เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้มันปรับค่าได้ นะครับไอตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เป็น IC 5 โวลต์เห็นไหม regulate 5 โวลต์ เนี่ย4ลงท้ายด้วย5 มันจะคล้ายๆกัน
อืม
เราดูถ้าเกิดเป็น LM L อะไรพวกนี้ถ้าขึ้นด้วย LM 7805 7812อะไรเงี้ยเป็น IC regulate ทั้งหมด อันนี้คือ ถ้าเรารู้แล้วแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้แล้วก็ เฮ้ยเบอร์อะไรวะเปิดใน ECG ก่อน แต่อันนี้คือเรารู้แล้วไงเรา จำมันได้แล้วว่าไอ้พวกไอ้ตระกูล7812 7805อะไร7805หมายความว่า regulate 5โวลต์7812 regulate 12โวลต์7809อะไรเงี้ย เลขท้ายก็คือเลขที่มัน
อืมไอ้นี่ก็เลขไฟออก
ใช่เลขไฟออกโอเค อันนี้ พอเรามาไล่วงจรดูว่า มันทำงานยังไงมันจะต้องสั่งอะไรไปแล้วมันรับอะไรเข้ามา เราจะรู้บริบทของมัน พอเรารู้บริบทของมันเรามาเจอปุ๊บอ่ะฟิวขาดขึ้นมาทั้งสองตัว เราก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนฟิวเข้าไปในทันทีแบบเปลี่ยนฟิวเข้าไป on ปุ๊บมาฟิวก็ขาดอีกเหมือนเดิม เพราะนั้นเราก็มาดูว่า IC พวกนี้ช็อตเปล่าวะ นี่ช็อตเปล่าวะ IC regulate พวกนี้ช็อตไหมอะไรไหมเนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้ว ไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้จะไม่ค่อยเสียหรอก มันจะออกแบบมาค่อนข้างจะแข็งแรงยิ่งเป็นเครื่องมือสมัยก่อนๆเนี่ยสมัยแบบ เก่าๆเนี่ย IC controller ตรงนี้มันจะออกแบบมาแข็งแรงมากมันหนามันใหญ่ไม่เหมือนกับชุดปัจจุบันมันจะแบบโดบสารมามันติ๊กเดียวมันก็ เสียง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยตระกูลพวกเนี้ยจะไม่ค่อยเสีย ที่เสียทำให้ฟิวส์ขาดก็จะมีอยู่พวก IC regulate
พวกแผงนี้นะ
ใช่พวกแผงเนี้ยเพราะว่า เห็นไหมสังเกตว่ามันร้อนมันทำงานมันจะร้อน พอมันร้อนเนี่ยมันก็เสียง่าย
อืม
แล้วก็มาดูว่ามันช็อตไหมอะไรไหม การจะเช็ค IC พวกนี้จะช็อตไหมก็ ง่ายๆถ้ามันจะเป็น IC 3ขา ขาหนึ่งนะเป็นขา in input ขากลางเนี่ยเป็นขา ground ส่วนขาที่3เนี่ยเป็นขาไฟออก IC regulate จะมีแค่นี้ขา in ground ไฟออกแค่นั้นเอง ถ้าเราเช็คเนี่ยมันมีค่าโอห์ม สูง เอ้ยค่าโอห์มต่ำๆไม่ใช่สูงๆนี่ค่าโอห์มต่ำๆเนี่ยแสดงว่ามันช็อตแล้ว แล้วก็เปลี่ยนออก ส่วน IC พวกนี้เบอร์พวกนี้หาง่าย หาไม่ยากเลยในท้องตลาด หลักการก็จะมีอยู่แค่นี้เอง ไอ้ตัวนี้ สั่งให้ตัวนี้ ขับรีเลย์ตัวมันเองเนี่ยมันขับรีเลย์ก็ไม่ไหวเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ มันไม่มีกำลังอ่ะได้แต่สั่งได้แต่พูดนึกออกไหมแต่ตัวนี้เป็นตัวที่มีกำลังหน่อยมีพลังงานหน่อย
แรง
สั่งมันแต่ว่ามันไม่มีหัวคิด ไอ้เรื่องนี้มันเหมือนกับคนอ่ะมันไม่มีหัวคิดเพราะฉะนั้นมันต้องถูกสั่ง มาไอ้ตัวนี้มีกำลังปุ๊บมีกำลังเล็กน้อยปุ๊บมันก็ไปสั่งไอ้ตัวนี้
แล้วรีเลย์ก็ไปสั่ง magnetic
มันไม่มีไฟ220ไปสั่ง magnetic เพราะฉะนั้นมันต้องมาผ่านรี
เอารีเลย์
เลย์พวกนี้ เป็นคอยแม่เหล็ก12โวลต์ มันก็เอาไฟ12โวลต์สั่งคอยนี้ก็จะดูดหน้า contact หน้า contact เนี่ยมันต่อ220ไว้ พอมันต่อ220ไว้220ก็จะวิ่งมาหาตัวนี้ หลักการมีแค่นี้เอง ส่วน ที่เหลือ มันจะมาสั่ง ไอ้ ตัวนี้เขาเรียก solenoid เปิดปิดน้ำ หรือวาล์ว
ก็เหมือนตามอ่างล้างหน้านะ
ใช่มันไปมีวาล์ว ปิดเปิดโดยใช้แม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
แค่นี้เองก็มาดูมันว่ามันสั่งมาไหมอะไรไหม แค่นั้นเอง
อืมนี่แล้วไอ้ตัวดำข้างใน
ตัวดำ
เนี่ยข้างในเลย
นี่ก็เป็น
ตัวน้อย
solenoid เหมือนกันเป็นปิดเปิดแล้วก็ถูกสั่งผ่านไอ้ตัวนี้มาเหมือนกันถูกสั่งผ่านไอ้ตัว
อืม โอเค ไอ้ส่วนน้อยก็เหมือนคล้ายๆรีเลย์นะแต่แค่ว่ามัน
คล้ายรีเลย์แต่แทนที่จะปิดเปิดไอ้ไฟฟ้ากลายเป็นปิดเปิดน้ำมันพอมันดูด
ควบคุมน้ำ อ๋อ ก็เช็คเหมือนกันนะ
ใช่ มันดูดไอ้แกนมาปุ๊บที่มันเคยปิดน้ำอยู่มัน
มันก็เปิด
ดูดปุ๊บมันก็เปิดน้ำวิ่งมาปุ๊บ แค่นั้นเองครับหลักการมันมีแค่นี้
โอเค
ส่วนน้องจะมาเช็คว่ามันเสียตรงไหนก็เอาหลักการตัวเนี้ย ไปเช็ค มันสั่งไปไหม แล้วสั่งกลับมาไหมก็ไล่ค่อยๆไล่ทีละตัวแต่เบื้องต้นถ้าเรายังไม่นั่นอะไรปุ๊บเราก็มาดูว่าตัวไหนเสียก่อนหรือ
ดูสภาพเป็นกันนะมี
ใช่ดูสภาพก่อนดูว่าตัวไหนเสีย
บวมไหมแตกไหม
ใช่
อืม
พอเปลี่ยนแล้วปุ๊บอ้าวดีหมดแล้วครบวงจรดูลองป้อนไฟดู ป้อนไฟส่วนใหญ่จะไม่มีอะไรหรอกก็จะใช้ได้เลย ตัวนี้ก็ทำการเดี๋ยวล้างคอลัมน์นั้นก่อนล้างคอลัมน์เนี่ยเอาหินปูนออกให้หมดก่อนเปลี่ยน ไอ ตัวกรองน้ำทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คว่า อะไรมันเสียทำให้ฟิวขาด
นี่สกปรก นี่สกปรก
ครับ ล้างก็ใช้กด ไอ้ กดเกลือก็ได้ล้าง หรือถ้าไม่มีจริงๆก็ไอ้พวกเป็ดอะน้ำยาล้างห้องน้ำก็ได้แต่ต้องค่อยๆถอดนะอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นแก้วไง
เนี่ย
เป็นแก้วเราต้องคอยระวังมากๆเลยเวลาเราถอดพวกนี้ เราจะไปดึงปื๊ดพลาดไม่ได้ ต้องค่อยๆ ถ้าหักมาปุ๊บคือ มันเป็นอุปกรณ์ ในแลบไงมันจะแพงหายาก แค่นั้นนะครับ
อืม